ครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้มาแอวบ้าน เปื่อนกับเปื่อนก็เป็นเปื่อนญาติก็เป็นญาตินะครับท่านผู้ชม มาพออันบรรยากาศ บ้าน หิมนาครับ หิมนา บ้านคุณพี่เปิ่น บ่ยอมแปลงหัวครับเปิ่นบอกว่า บรรยากาศมันงามเลยบอกเอาหัวคอนกรีตมาเกิกเลยครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ บ่มีหัวแล้วครับรอบคอชิดแล้วครับ <laughs> บอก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 กลัวอย่างสักอย่างครับโอ้ ถ้าเรามั่วคอนกรีตนี่หมงามเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาพอต้นเป็นหนามนี่ครับ ที่ออก
ต้นมะแคน
ใต้ต้นมะยมชิดนี่ครับนี่นี่ต้นมะแคนนะครับ มะแคนที่ใส่ลาบนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เออนี่ต้นน้อยนะครับเดี๋ยวนี้ขอออกดอกแล้วครับจะเป็นไงครับดอกดอกนี้แล้วครับเนี่ย
นั่นต้นมะยงชิด
อันนี้ยมมะยมชิดครับนี่ก็มาก็มาแควนที่เขาเอาไว้ใส่ลาบนะครับมันเป็นเครื่องเทศของทั้งภาคเหนือครับ ผมกั้นปลูกขนาดนั้นครับบักไข่ขึ้นผมปลูกมันประมาณสิบกว่าต้นผมยอมก้านแล้วครับ นี่ปลูกแค่ตะอี้ครับออกดอกแล้วครับก็จะได้กินแล้วครับต้นจะไปสูงครับประมาณสองเมตรนี่ครับ มาพอบรรยากาศนะครับ บรรยากาศนะ นี่ครับทิวทัศน์ เปิดจะแปลงบ้านติดนะนะครับ มันยอมมันยอมแปลงหัวคอนกรีตแล้วครับ <laughs> แต่ก็ดีครับแปลงหัวคอนกรีตนี่ บรรยากาศจะดีครับนี่ครับแถวเวียงสาครับ เวียงสาบ้าน บ้านของผมเองครับ ด้านหลังท่านได้บอกเบิ่งเพื่อปิกบ้านเตือนนะครับพอดีผมเอามาลำไยมาส่ง จะเอาไปเพชรบูรณ์เลยจะเอาติดรถอันหยาดไปครับ นั่นนะครับเอ้ยเอ้ยคนงามชื่อเอ้ยไว้ <laughs> เอ้ยไว้คนเมืองน่านนะครับ <laughs> คนเมืองน่านแต่มันอยู่อำเภอสาครับอยู่อำเภอเวียงสา คุณปีบอยู่อำเภอเวียงสาถูกคือคงจะไปเพชรบูรณ์ครับ <laughs> ไปบ้านหยาดมาพอบรรยากาศแห่งกำครับให้นานานี่ครับบรรยากาศให้นา งามครับให้นางามมากครับ โอ้ตอนนี้เขาจะปล่อยน้ำเข้านี่ครับพร้อมที่จะปลูกเข้าแล้วครับ โซนนี้ปลูกเข้าด้วยการ ดำนาครับท่านผู้ชม แปลงปุ่นจะเป็นแปลงดิบปันปุ่นรู้สึกว่าออกทีทีปุ่นจะเป็นอันทวานนะครับ มีทั้งวานมีทั้งดำนานะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เอาบรรยากาศสวยๆงามๆแถวชนบท จังหวัดน่านบ้านเฮาก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบาย <laughs> ธรรมชาติของบ้าน บ้านในชนบทครับแถวจังหวัดน่านครับท่านผู้ชมนี่ครับบ้านก็จะเป็นบ้านไม้แบบนี้ครับ เป็นที่อยู่อาศัย เอ่อจันลุมก็จะมีตีเก็บไว้รถเก็บ เอ่อข้าวเปียกครับด้านนี้ก็เป็นบ้านที่ <laughs> รับแขก <laughs> บ้านอยู่อาศัยเหมือนกันครับบ้านทันสมัยแล้วครับ แล้วพอ ผมให้แรกของผมก็คือว่าจะพาท่านผู้ชมมาพอ อันเขียวๆด้านหน้าของท่านผู้ชมนี่คือต้นเข้านะครับนี่ครับต้นเข้านะครับ นี่ต้นเข้าที่ เปิ่นจะเอาไปเขาห้องว่าจะเอาไปปลูกแขมรอบนะครับ นี่เขาเรียกว่า อ่าข้าวเจี้ยนะครับข้าวเจี้ยเปิ่นก็จะมา หว่านไว้แถวๆใกล้บ้านนี่ครับ เพราะว่าพื้นที่บ้านก็กว้างขวางครับ
ยังจะลกก้านี่แหละพี่แก๊ส
โอ้โหปูนห้องปีเกียรติว่าจะลกกานี่นะโอ้ตายละค่ะ เออบ่ได้หันแล้วท่านผู้ชม อืมท่านผู้ชมบ่ได้หันการลกกาแล้วครับ โอ้ จะลกกะ เอาลกเลยก็ได้เอา เป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอกำครับ ท่านผู้ชมคงจะได้หันแล้วครับว่าการลก ลกต้นเอ่อเข้าตีจะเอาไปผูกปลูกวันพรุ่งนี้เด็ดขาดครับวันนี้วันนี้วันนี้แรงครับหกโมงแรงเออสิบห้านาฬิกาแล้วกัน หกโมงแล้วกันหกโมงแรงแล้วกันห้าโมงแรงลืมไปครับท่านผู้ชมห้าโมงแรงละ สิบเจ็ดนาฬิกาแล้ว ตอนนี้การลกกาก็จะจะมีใจวิชีเจียกมัดครับคงบ่ใช่เจียกฟางนะท่านผู้ชม ตั้งบ้าน อันนี้คือ คือ ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ก็ จะ ไม้ไผ่กระเปิดก็จะทำให้อ่อนๆนะครับท่านผู้ชม ทำให้อ่อนๆอันนี้ความยาวก็ประมาณสักฟุตปลายนี่ครับทำมันอ่อนๆเสร็จแล้วเปิดก็จะเอาไปผูกหรือเอาไปมัดนะครับ เอาไปมัด ต้นเข้านี่แหละครับ เดี๋ยวกำลังจะเตรียม ปุ่นครับ กำลังเตรียมใส่ บุตรอยู่ครับ อ่าอ่าคุณพี่เป็นเตรียมใส่บุตรอยู่
สาธิตก็สาธิตก็ลุง
อ่า อ่าคุณพี่ก็กำ
ลองลกก็มันจะลกหนักลกไง
ตอนนี้ฝนก็นี่ช่วงนี้ฝนตกครับท่านผู้ชมถ้าจะลกปิดจะได้ฟังอ๋อลกง่ายครับเพราะดินดินมันดินมันอ่อนแล้วนะครับ
เหมาะอยู่
เออดิน ในการลกที่จะเอาไปปลูกวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้คงจะปลูกเรียบร้อยครับ
ปลูกปลูกนี่เลยปลูกเหมือนเจ้า
พรุ่งนี้ อันนี้คงจะบตัดปลายแล้วครับท่านผู้ชม
ตัดกะ
อ๋อตัดปลายครับตัดตัดปลายที่อ่อนๆออกครับ นี่การการผูกการมัดก็จะใช้ เชือกไม้ไผ่นะครับ เชือกไม้ไผ่ด้วยการนี่นะครับแบบนี้แบบแบบนะครับหมุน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 นะครับ
ติ้วนะ
เอ่อแล้วก็แบบนี้ก็
แต่บ่ตัดก็ได้เด็ด
เอ่อเด็ดปลายเอก็สามารถที่ไปปลูกได้ครับ
ปลายอีกับปลูกได้นะ
บัดตัดแล้วครับพอเด็ดมันง่ายดีครับท่านผู้ชม
เด็ดก็ง่ายดิ
เอาแหมกำนะครับท่านผู้ชมพอแหมกำครับ การลงครับอ่า
สาธิตก็
สาธิตแหมกำ นี่เป็นของคลิปแถมคลิปแถมครับ อ่าวิดีโอแถม ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมจกดีครับติดได้หันครับปกติหันยากครับ อากาศโอโอกาสแบบนี้แทบจะไม่ได้หันแล้วครับท่านผู้ชม นี่มัดแบบนี้ครับ อ่าก็จะวิธีเอ่อหมุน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 ครับเอ่อ
นี่ก็เสร็จแล้ว
หมุนเสร็จเรียบร้อยก็
ใจมือเด็ดออกเลย
มือเด็ดเลยครับง่ายนะครับ <laughs> เอาแล้วครับลาท่านผู้ชมไปแต่แล้วครับ
ได้
วันนี้เดี๋ยวคุณปีเปิดจะทำต่อครับแมลงนี่ครับ บ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs>